สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกล่าสุด ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูกันเลยว่าข้าวเปลือกแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่ ก่อนอื่นก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวเปลือก มาฝากพี่ๆน้องๆกันไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกชนิดที่หนึ่งข้าวเปลือกเหนียวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตัน ถัดมามาเช็คที่ข้าวเปลือกชนิดที่สองได้แก่ข้าวเปลือกเจ้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่สามได้แก่ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดสุดท้ายได้แก่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ